ลุกไปได้เสย
อืมอะไรนะลูก อืมซื้อหน่อย
นิดหน่อย
เออจะมาจำงำ
เออก็มามา โอ้ย ซื้อกาแฟซื้อกาแฟหน่อยค่ะ
ผม
ซื้อกาแฟหน่อยค่ะ
มันดีๆงงหนูใหญ่วันนี้เนาะที่เด่นครับ
ซื้อกาแฟหน่อยค่ะ
มัน
อุ้ยไม่เอาค่ะไม่เอา
โอ้ยมาไกลบุข่อยโพดบ่ไหวบ่ได้บ่ได้ลังเจ้าเจ้าบ่ต้องซื้อเขาหรอกผู้นี้ไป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 
ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ ไปขายเอง ไม่ซื้อแล้วยายอิ่มแล้วไปยายยายอิ่มแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกไป ออกไป
เออยายอิ่มแล้ว
เออเออมันจะไงใช่น้องกินยาย
ไปไปให้พี่พลอย
เร็ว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 
ไปขายให้พี่พลอยอืมจ้า
ไปเลยไปเลยออกไปกินข้างนอกเอาทักคนเออที่หลังสิ
อย่างว่าตัว อย่างว่าตัว ไปไป
ที่หลังสิไม่เจ้าอีกดิ
เออมายายไม่กินแล้วเด้อยายไม่กินนะไปให้ตาผลเด้อ
ดูบ่วันนี้จริง
เออฝุ่นตาผล
อืมตาฝน
จะปูน
ไอ้ตาผล
เอ้ยตาฝนมาดาน้องพลอยมา
พลอยปัดผมเลยปัดผมเลยลูก
อืม เยี่ยมนี่ยางคอยก็จะเป็นมากยิ่ง
เป็นใช่ ของตรงนี้บ้านบ้านเนาะ
ซื้อดีดีต่ำเพชรดีดีอ่ะ
อืม
ทำอะไรสดมากเนาะไม่ดี
อืม ไม่เอานะลูกไม่เอา ยายไม่ซื้อนะคะ ยายไม่เอานะคะ ไม่ต้องเอามานะคะ
เอาพุ่งไหม
ลูกหนึ่งนี่ตู้เย็นต้นไหนบ่ได้กินอยู่นี่
อ่า
ปัดมือก่อนปัดมือก่อน
แช่ตู้เย็นตลอดนะ
โอ๊ย
โอ้ยไปละ <laughs> โอ้ยสิลูก <laughs> ตุดมันหลุดมือ โอ้ย
มันหนักมันมาอันเบาเนี่ย
เนี่ยขี้ดินแล้ว
นางแจกแต่เนาะหรือว่าหัวแปะ
แปรเรียบร้อยแล้ว
คืออะไรวะ
อืม
เขียนกันไปดีแล้วก็กลับในห้องนะแล่นเขาแล่นออก
อืมอืมเออไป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 กาแฟไป
เอาเลยนะ สองคนพอเอง
มันมันมีหมูพอดี
ถอยเพชรไม่ต้องลูกเพชรไม่ต้อง
ซ้อมเบิ่งมามันเป็นจังซี่
ตอนนี้มีแดนทำว่าเดี๋ยวนี้จ้ะ
นอนตื่นขึ้นเล่นเลยเป็นไงมึงจะว่า
ไม่เนาะ
อืมเขาไม่ให้ขายอะไรคะ ขายข้าวผัดเหรอคะ อ่า ไปไปเที่ยวไหนคะ ใครจะไปบิ๊กซีนะ ก่อนนอนวางเที่ยวบิ๊กซีบิ๊กซีเซเว่นเซเว่นเขาว่า <laughs> ใครจะไปโลตัสฉันนะสิฉันนะสิ ใครจะไปบิ๊กซีฉันนะสิฉันนะสิ <laughs> อืม โอ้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 ยกลัวกลัวโอ้กลัวกลัวกลัวโอ้ยกลัวแล้วค่ะ กลัวแล้วจ้าคน กลัวแล้วค่ะคนสวย เย็น อืมกลัว อะไรนะคะ ไปไหนลูก ไม่ไป ยายไม่ไป
เดินเออสั่งให้ประตูเนี่ยเอาไหน
ตำป้าทะเลคือเก่าเดี๋ยวรถ
ตำปลาทะเลคือเกาโคกหนึ่ง
เบี้ยวหวานคือเก่านี่
เปรี้ยวหวานโคกรสหนึ่งเออ
เอาใจมันเอามาส่งอยู่
โคกเกาเที่ยวมาส่งมึงหาหน้าบ้านสิรถเกาวัน
อืมเที่ยวมาส่งเพิ่นบ่ได้มาส่งเขาเอาเอง
เออมีบีไปเอานะ
ให้เพิ่นเอามาส่งแน่
มาดิให้เพื่อนเอามาส่งเด้อ.